น้ำตาลตัดพ้อหนักหลังเจอทัวร์ถล่มเละเคาะแอนนาเสือไม่เข้ารอบ top five ทำอะไรก็ผิดไปหมด ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 กับการประกวด Miss Universe 2022 ในรอบ Preliminary Competition ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2566 ณ เมืองนิวออร์ลีนส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งในรอบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าแอนนาเสือนั้นทำเต็มที่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การแนะนำตัว การเดินในรอบชุดว่ายน้ำ และการเดินในรอบชุดราตรี รวมไปถึงชุดประจำชาติด้วย แต่ล่าสุดดูจะเป็นประเด็นดราม่าไม่น้อย เมื่อน้ำตาลชลิตา ได้วิเคราะห์ผลงานของแอนนาผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว เริ่มต้นตั้งแต่ Heart Matter Come Thailand ตามมาด้วยคลิปแอนนาเสือเดินเก็บคะแนนรอบชุดว่ายน้ำพร้อมแคปชั่นว่ามาอย่างเสือมา และคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าความเห็นส่วนตัวแอบเบาไปหน่อยทุกคนว่าไง ต่อด้วยคลิปรอบชุดราตรี พร้อมกับแคปชั่นถามความเห็นกองเชียร์นางงามด้วยกันว่า กี่คะแนนพี่จะเทยว่ามาไทยแลนด์ ทั้งนี้หลังชมการประกวดรอบ prelim เสร็จ น้ำตาลก็ได้วิเคราะห์ว่า สาวงามที่น่าจะได้เข้ารอบ top five ได้แก่ คูราเซา โดมินิกันรีพับลิก เปอร์โตริโก เวเนซุเอลา และ USA พี่จะเทยว่าไง โดยไม่มีแอนนาเสือ ตัวแทนจากประเทศไทยรวมอยู่ด้วย ซึ่งก็มีแฟนนางงามเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์กันมากมาย ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยต่อการเคาะ top five ของน้ำตาล เรียกได้ว่าน้ำตาลโดนทัวร์ลงอย่างหนัก ไม่พอใจน้ำตาลกันเยอะมากในเชิงต่อว่า จนน้ำตาลต้องออกมาชี้แจงผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่า เอางี้นะ คือถ้าไม่เชียร์ไม่ตื่นมาดู เราก็ดูตามที่เราเห็น แล้วเราก็ไม่ได้วิจารณ์อะไรไปในทางที่ไม่ดีเลยสักนิด แล้วสำหรับคนที่เอาน้ำตาลไปแขวนไปด่า บอกไม่รู้กาลเทศะ ไม่ให้กำลังใจนู่นนี่ ทำไมไม่ทักไปส่วนตัว จะบอกว่าน้ำตาลไม่ได้สนิทกับแอนนา ไม่ได้มีไลน์อะไรเลย คือทุกคนก็เห็นหมดตามเนื้องาน เราไม่ได้บอกเลยว่าแอนนาทำได้ไม่ดี แค่จุดเล็กๆที่ถ้าน้องทำได้มันจะจึ้งใจมากแค่นั้น เคารพความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง แล้วคนที่เอาไปเปรียบเทียบ คือจะเปรียบเทียบไปเพื่ออะไร ทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ทั้งนั้น เลิกเถอะนิสัยแบบนี้ เอาจริงนะ เป็นแบบนี้ต่อๆไปก็อาจจะไม่มาพูดเชียร์อะไรแบบนี้และทำอะไรก็ผิดไปหมด ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ